ข้อนี้ ปลาวัวเก็บ stack ไว้ก่อนนะ อันนี้ผมปลาวัวเก็บ stack ไว้ก่อนนะ ฮึบ ฮึบ ผมมันดิ้นว่ะมันดิ้นออกนอกวงว่ะ ฮึบ ฮึบ มันดิ้นออกนอกวง ฮึบ อิโตะได้ อิโตะรอบนี้จะดีกว่าเซียวรอบที่แล้วเซียวดีกว่า รอบที่แล้วเซียวดีกว่ารอบนี้อิโตะน่าดีกว่าเพราะว่ามันเจอไอ้กิ้งกือไอ้กิ้งก่ากิ้งกือห้องบนน่ะ กิ้งก่าให้กิ้งก่าคือถามว่าเซียวเล่นได้ไหมเล่นได้แต่เหนื่อย เหนื่อยโคตรๆใช้คำว่าเหนื่อยโคตรๆเลยแหละ เอาไปเล่นห้องล่างดีกว่าเอ้ยเอาอิโตะมาเดี๋ยวถ้าเกิดมีทางเลือกนะ เซียวมันเหนื่อยอ่ะเซียวมันเหนื่อยห้องบนแต่เล่นได้เซียวเล่นได้ห้องบนไม่มีปัญหา เป็นนินจาฮะ นินจา อะไรคือเป็นนินจาน่ะ นึงนะ ผมตามมุกใครไม่ทันอีกวะ ฮึบ เนี่ย พยายามแบบว่ารวบมันให้มันอยู่ตรงกลางได้มากที่สุดอ่ะจะดีมาก ยังไม่ทันเล่นคีย์เลยแม่งบอลแม่งก็ตายหมดแล้ว คุณก็รู้ว่าใครแบกคลีแบกเหรอเปล่าคาซึฮะกับเบนเนต คาซึฮะกับเบนเนตต่างหากที่แบก ใครแบกก็ดูเอาดู damage เอา คลีแทบไม่ได้เล่นเลย เล่นคีแม่งกระเด็นกระดอนชิบหาย ฮึบ สาม ฮึบ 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 มานี่มานี่มานี่อยู่นี่อยู่นี่เออแค่นั้นแหละ ฮึบ
創世の術
มานี่ ฮึบ ไอ้นี่ไม่มีเธอ ที่คนที่นอนร้องไห้ ฮึบโอเคเรียบร้อยจบ กูเอาตัวเองมาทำมะทรมานทำไมวะเล่นคลีเนี่ย โอ้ยคลีเอ้ย เออโดนโล่สะท้อน damage ไปลูก เออ ทำดีมากลูกทำดีมากลูกสาว ฮึบ เออช้ามาช้ามาช้ามาชอบชอบ เอาโล่หมดเหรอ ฮึบ โอ้โห โอ้ย กูเอาคีย์มาทรมานทำไมวะเนี่ย โอ้โห ดูก็รู้ว่าใครแบกคลีแบกจัดจัด
この剣はわかるかい？股間奥義。形は。
ฮึบ สวัสดีคุณออสตินครับสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีพี่คิตตี้ครับสวัสดีครับคีแบกแม่เอ่ยคีแบกแม่เอ่ย โอ้โห ทรมานทรมานกับการโดดเล่นคลีเนี่ย การเด็นกระดอน อะไรพี่คิดรับตกปลาเหรอเอ้ยรับตกปลาหาตังค์ครับหาตังค์รับตกปลาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใครรับตกปลาเอ้ยใจเย็นๆนะ อะไรกันวะน่ะ เกิดอะไรขึ้นกันตรงนั้น ฮึบ
疑似用か。
นี่ ฮึบ เอ้ยไปนู่นโอ้ย ตีตัวนี้ไอ้ตบแม่งลิงผิดตัวเมื่อกี้ ฮึบ
創世の術。
ปึ๊บ มานี่ อ้าวโตตายเหรอ
疑似用か。
อย่าไถ่กูไปสิ
創世の術、今こそ誕生の時。
ปึ๊บ กูจะแช่มอนเพื่อนขอบคุณครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อย เอาจริงป่ะเขาให้เท่าไหร่นะมอนบอกไม่ต้องเล่นผมไม่มีปัญหาการตกปลา <laughs> ไม่รู้เลยฮะคุยรายละเอียดกันเลยฮะ
風よ。
เล่นคีย์ถ้าไม่ฝึก cancel หรือแบบว่าหลบเซียนๆนี่ตายนะเนี่ย
みんながそばに。風の行く先を。
ปึ๊บ ปึ๊บ
みんながそばに。
เอ้ผ่านละ โอ้โหกูจะไม่ผ่านเพราะคีย์มันกระเด็นเลยแหละจบ โอ้ยอย่าหาทำนะเล่นคลีเนี่ยแม่งทรมานชิบหาย ทรมานเล่นคลีเนี่ย